สวัสดีครับนาวาสวัสดีครับเพื่อนๆก่อน วันนี้น้องนาวาจะมารีวิวขนมอะไรบ้างนะ
ช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกโคนรสนมฮอกไกโดกับอะไรครับ
กับ อันน่าจะเป็นโคลาฮอทดอก
โคลาฮอทดอกมันเหมือนอะไรเนี่ยเรามาดูกันนะเพื่อนๆนาวาหมูว่ามันเป็นหนอนดูสิ
ไม่เหมือนฮอทดอกผมคิดมัน
<laughs> ดูสิใช่ไหม
ว่าเป็นเป็ดว่ากาบกาบกาบ
อ่าโอเคเดี๋ยวนาวาจะแกะ ช็อกโกโคนก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนาวาแกะให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ อืมมาดูนะอันนี้แม่ไปซื้อที่แมคโครนะเหมามาเป็นแบบนี้เลย
แต่
ดูนะว่าจะแกะนะเพื่อนๆรอดูนะ โอ้แกะได้ไหม
ขนาดมดกัดเล็กๆก็เจ็บมากเลย
เหรอมดกัดเหรอลูกอืม
แล้วก็ไปดูดฝุ่นเลย
เออดูดฝุ่นออกเลย นี่ได้แล้วนะเพื่อนๆไหนลองนาวาลองแกะให้เพื่อนๆดูซิ โอ้ช็อกโกโคน รสนมฮอกไกโดเดี๋ยวรอดูนาวาแกะนะเพื่อนๆนะมันจะเป็นยังไง
ดู
หมูเอามาเป็นโหลเลย
ไปดู
ว้าวว้า
เป็นไอติม
น่ากินจัง โอ้แดด อืม
อืม
มันเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยดูดูเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยวะนี่ ไหนดูซิอ๋อมันเป็นเม็ดถั่วแบบนี้นะเพื่อนๆนะเป็นรส
ไม่มันเป็นขนมปัง
อืมเป็นขนมเป็นยังไง
ขนมปัง
อ๋อเป็นขนมปังไม่ใช่ถั่วนะเพื่อนๆนะโอ้ เป็นยังไงครับรสชาติน่ะ
สวย
อร่อยนี่ ไหนขอดูใกล้ๆนะอ๋อเป็นแบบนี้มีเม็ดขนมปังผสมนมฮอกไกโด
อืม
อ่ะชิ้นต่อไป ยุปปี้โคลาบอนคืออะไรเดี๋ยวรอดูนะน้องนาวาจะแกะให้ดู โห โห หมูนึกว่ามันเหมือนหนอนนะเพื่อนๆว่ามันเหมือนหนอนไหม
มันคือ
ไอ้พี่
ตอนแรกนึกว่ามันเป็นคนตอบแกนะคะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้เหรออะแกะให้เพื่อนดูหน่อยครับ
เออ
มันเป็นรสโคคาโคล่า
คืออะไรก็ไม่รู้
อ๋อเป็นแบบนี้เพื่อนๆดู
แบบนี้
ไหน อ๋อมันเป็นแบบนี้ ลองชิมดูซิว่า อื
อืม
ม อยากกินด้วยยังเลยขอกินด้วยหน่อยได้ไหมอันนึงนะโอเค ขอชิมบ้างเห็นมันน่ากินเพื่อนๆรสโคคาโคล่า นี่เป็นแผ่นแบบนี้นะ อืม โคคาโคล่า <laughs>